กระทรวงวัฒนธรรม สำนักนายกรัฐมนตรี บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โตโยต้า 50 ปีร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป ปตท.
และโจทย์ของคุณในสัปดาห์นี้นะคะก็คือผ้าแพรวา ราชินีแห่งผ้าไทยนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไร
นี่คือหน้าผ้าเหรอ
หน้าแค่นี้เองอะ
สั้นไปปะวะ
สั้นมาก
เดี๋ยวนะโทนเขียวมีอยู่3คนใช่ไหมเขียวจะเป็นสีที่ใส่ยากสุดสาลองใส่ชุดนี้สิคะกิ๊กมาลองใส่ชุดนี้ค่ะพี่เดินไปใส่ของสัตสิถ้าสีเนื้อยังโอเคแต่ว่าเงามันวับแวมมากเลยนะปิดแค่ช่วงนี้อย่างเดียวเลยจบเลย ชั้นล่างก็ปล่อยไป ว่าไงคะ
มันอยู่ตรงหัวเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยครับเมื่อกี้โทรไปแล้ว
อ๋อเหรอหัวเรียวที่จังหวัด
จังหวัดกรุงเทพเลยครับเพราะว่าช่างอยู่ตรงใกล้ๆนี่เอง
นะคะ นัดกี่โมง
หนูนัดเขาเช้าก็เมื่อคืนหนูก็นั่งทำกับเขาเนี่ย
นะคะ ดีขึ้นดีขึ้น ใช่
ยังเลยพี่ เออเพราะว่า มันโดนด่ามากๆล่ะ โอเคพี่โอเคครับไว้เจอ
แล้วยังไงเดินแล้วจะไหลลงมาแล้วจะตกลงมามั้ยอ่ะมันจะอยู่ได้ยังไง
ติด เทปกาวไว้
แน่ใจเหรอเธอติดเทปกาวล้อมคอ หรืออีกวิธีนึงก็คือตัด แล้วก็ต่อมันใหม่ ของเราเองหรือยืมเข้ามา
ยืมเพื่อนมา
อ๋อยืมเพื่อนมาคงไม่กล้าทำใช่ไหม
ของหนูก็ไม่กล้า เป็นของหนูเองหนูก็ไม่กล้า
ทำไมล่ะก็สร้อยก็มีไว้ให้ใส่
ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส
โอเคแล้วหน้าผมเป็นแบบไหน
เดี๋ยวหนูมี reference ครับ
โอ้ย
ขนตาเน้นขนตา ปากเขาแบบว่าชมพูแบบด้านๆนิดๆสวยงาม
ถ้าเราเก็บข้างหลังหมดมันก็
จะเน้นตาให้มีอายแชโดว์แล้วก็
ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะทำการตัดสินว่าผลงานของใครจะได้เป็นผลงานชิ้น masterpiece ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งต่างก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็เชี่ยวชาญในแต่ละสาขา ซึ่งทั้ง 4 ท่านนั้นประกอบไปด้วย คุณสุทธิรัตน์แก้วอาภรณ์พันธรักษ์จากพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ คุณม้าอรนภากฤษฎีนักแสดงนางแบบชื่อดังผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า 30 ปี คุณฟอร์ดกุลวิทย์เลาสุขศรีบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่น และวันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษมากค่ะที่หนึ่งในไทยไอคอนซึ่งพาเราไปรู้จักกับผ้าแพรวากันถึงแหล่งผลิตได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นกรรมการกับเราด้วยคุณคริสหอวังค่ะ
ผ้าผืนนี้ที่แต่ได้มาคือแบบแต่ว่ามันสวยทั้งสองด้านเลยแต่ก็เลยแบบ ทำให้เห็นเนื้อผ้าทั้งสองด้านว่ามันสวยทั้งสองด้านจริงๆ ก็เรียบๆง่ายๆนะ ในความเป็นตัวเองคือแต่ก็พยายามให้ลายผ้ามันเด่นที่สุด
ตอนนี้พอเห็นชุดแล้วมันผิดจากที่เราคิดค่อนข้างเยอะอะค่ะ คราวนี้รู้สึกไม่มั่นใจเลยอะรู้สึกว่า แบบ คือถ้าตกรอบหนูจะแบบ มันสมควรตกรอบอะไม่รู้สิหนูแบบหนูไม่มั่นใจจริงๆ
ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าสวยดี ก็มันสวยอ่ะ คิดว่าใครจะได้ที่หนึ่งเหรอ เจแปนค่ะ แค่นั้น
ถ้าผมตกรอบโดยที่เป็นแบบนี้ โดยที่เป็นตามที่ผมคิดทุกอย่าง ผม ภูมิใจและผมยอมรับได้ครับ เพราะว่ามันคือตัวผม มันเป็นงานของผม ผมตกรอบโดยเป็นอะไรที่มาจากผมทั้งหมด ทุกอย่างเป็นไปตามความคิดผม
ก็เห็นชุดแล้วก็ชอบขนาดอยากใส่เองเลยทีเดียว ไม่รู้นะถ้าวีคนี้นะพูดตรงๆว่าถ้าต้องออกเนี่ยก็คือแบบไม่เสียใจเพราะว่า เราชอบชุดมากอะไรอย่างเงี้ย
ชุดเนี้ยเรารู้สึกว่า เราต้องใช้ผ้าในส่วนที่เป็นส่วนลายอ่ะใช้ให้ครบให้หมดให้ได้ ต้องเกิดประโยชน์มากสุดแล้วแบบให้มันแบบ จะไม่ทิ้งผ้าไปให้มากที่สุดอย่างเงี้ย
ช่วงนี้ก็ จะเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมาย เป็นอีกกลุ่มหนึ่งละกัน ลองกลุ่มเป้าหมายใหม่บ้าง ลองทำให้แบบเป็นเด็กๆน่ารักน่ารักให้เป็นอีกกลุ่มอายุหนึ่ง
ซึ่งวีคนี้ก็แบบพี่ก็ค่อนข้างไม่มั่นใจเลย คิดถึงตัวเองแล้วเราก็น่าจะแบบ พัฒนาให้ได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยชุดเราจะได้สวยๆ
ชุดเสร็จแล้วแต่ตัวเองไม่โอเค เพราะว่ากลัว มีความรู้สึกกลัว ว่าความเรียบของเราจะสู้ การจัดเต็มของเขาได้ไหม
เสื้อนี้ไปแขวนที่ไหนก็คนก็รู้ว่าเป็นเสื้อของเรา มันก็น่าจะดีกว่าที่ ทำไปแล้วก็ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าคือใครโลกไม่จดจำว่าคุณทำอะไรไว้อะไรเงี้ยก็เลยแบบบางครั้งก็เลยพยายามเชื่อมโยงเทคนิค ก็ลองดู แล้วกันครับว่ามันจะโอเคหรือเปล่า
หนูรู้จักผ้าแพรวาดีแล้วรู้จักผ้าลูกไม้ดีไหม
ก็ ไม่ดีมากครับ
การเอาแพรวามาตัดแปะเนี่ย มันกลายเป็นการทำลายคุณค่าของผ้าไทยอย่างหนึ่งนะฮะ
อันนี้คือเหลือจากเศษที่เอาออกมาอีกทีนึง
ขอเชิญส่งภาพถ่ายในหัวข้อแม่ลูกผูกพันผ้าไทย เข้ามาในรายการผ่านทาง www.facebook.com/torfahphathai รูปที่ได้รับการคัดเลือกจากทางรายการจะได้รับเงินรางวัล 1,000 บาททุกสัปดาห์
และรูปที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์นี้ค่ะ